เช็คเครื่องก่อนส่งเครื่องลูกค้านะครับ แล้วก็มาเช็ครีโมท Micromega นะฮะ Micromega Stage สอง รีโมท ไม่ได้มีประเด็นอะไรเรื่องรีโมทของ Micromega นะครับ แต่มีประเด็นเรื่องถ่าน หลายท่านชอบใช้ถ่านแล้วก็ เอาถ่านเนี่ยติดอยู่ในรีโมทแล้วก็ทิ้งไปจนแบบลืมโลกไปเลยนะฮะ ผลที่ได้นะครับ แบบนี้นะฮะ น้ำยามันกัดปิ้น ชิบหายวายป่วงหมดนะฮะ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เละเลยนะครับ เป็นไม่ได้ก็อย่าไปทิ้งถ่านไว้ในรีโมทนะฮะ โดยเฉพาะไอ้การห่อเนี่ย ห่อรีโมทแล้วก็ทิ้งถ่านค้างไว้ในรีโมทเนี่ย กัดปิ้นเสียหายหมดนะครับ ไม่มีถ่านในรีโมท รีโมทมันยังอยู่คงทนถาวรนะฮะ พอใส่ถ่านทิ้งไว้นี่โอ้โหมันกัดเละ นี่ยังดีที่ว่ารีโมทสำรองตัวมาร้านเนี่ยเอามาใช้แทนทดแทนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ไม่มันก็ไม่ควรเนี่ยฮะ จะให้มันเกิดสภาพการแบบนี้นะ แย่เลยนะ เนี่ยทิ้งน้ำไอ้ถ่านไว้ในรีโมทแล้วมันก็กัดปิ้นกัดหมดเลย ที่บ้านผมอะไรที่ผมไม่ได้ใช้นะ ผมถอดหมดเลยนะ ผมไม่ไม่ได้ทิ้งค้างไว้ในรีโมทเลย โอกาสที่มันจะเป็นอย่างนี้สูงมากนะ แนะนำทุกท่านนะครับ ใช้งานมันแล้วก็อย่าไปห่อมันให้มันเรียบร้อย กลัวว่ามันจะถลอกปอกเปิก ผมแนะนำว่าเปลือยๆมันไว้ได้ แต่ถ่านเนี่ยตรวจเช็คทุกๆหกเดือนนะครับ อย่าทิ้งไว้ เดี๋ยวมันเสื่อมมันเสียมันกัดปิ้นแล้วเนี่ย โอกาสที่จะเสียหายมีสูงกว่าค่าถ่านนะฮะ หรือค่ารีโมทที่ไอตัวข้างนอกมัน ถ้าเสียหายวงจรนี่ใช้งานไม่ได้เซ็งเลยครับ